สวัสดีค่ะ คุณหนูเรนะเองค่ะ สารจากคุณหนูเรนะ บรรยาย EP ที่ 19 แล้วนะ สิ่งที่หัวข้อนี้อยากบรรยายตามก็คือ คนมีบุญเท่านั้นที่จะฟัง EP ถึง 19 ตอนนี้แล้วนะคะ <laughs> ก็คือกล่าวคือได้เลยว่าด้วยยุคสมัยใหม่อะไรหลายอย่างนะคะอาจจะเพราะว่าทุกคนเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นคนดีเป็นคนเลว เห็นคนเลวเป็นคนดี หรือว่าการทำความดีเป็นเรื่องน่าอาย หรือเรื่องสิ่งชั่วร้ายเป็นสิ่งน่าสรรเสริญ ในกระแสข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนน่าจะเกือบอาทิตย์ได้แล้วล่ะ ก็คือจะมีข่าวประเด็นที่ดราม่าเกี่ยวกับคนที่อะไรนะคุกคามทางเพศอะไรเงี้ย ทีนี้ถ้าเราอันนี้ก็ไม่บอกตรงๆว่าเป็นอะไร แต่ก็บอกจริงๆว่า เพื่อไม่พาดพิงนะคะ ก็คือกล่าวรวมๆว่า คือทุกคนเห็นบอกว่า การที่ผู้หญิงแต่งชุดสวยน่ารักเซ็กซี่ก็ได้ ตัวอย่างให้เข้าใจ แล้วมีผู้ชายมาคุกคาม แล้วก็ทุกคนประชาชนทุกคนก็จะตัดสินว่าเหมือนกับว่าไงล่ะ ผู้หญิงแต่งตัวล่อแหลมเองทำให้ผู้คนไปทำไปล่วงเกิน แต่ความจริงแล้วการแต่งตัวจะชุดสวยเซ็กซี่ขนาดไหนก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา เพราะว่าที่เขาแต่งเพราะเขาชอบสไตล์นั้น เพราะเขาไม่ต้องการยุยวนหรอก ต้องการเป็นแฟชั่นสไตล์ แต่ว่าทุกคนอาจเพราะว่าเนี่ยก็คือคุณหลายได้กล่าวว่ามันมีหลายประเด็นหลายปัจจัยหลายเรื่องราวหลายเหตุการณ์ที่มันต้องตัวอย่างเรื่องนี้ เราก็จะเห็นความจริงที่มันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ มันน่าหวาดหวั่น มันทำให้เรารู้สึกว่าคนบนโลกนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย เพราะว่าจิตใจเสื่อมทรามเสื่อมโทรมจิตใจของคนนั้นน่ากลัว แต่ว่าขณะเดียวกันเราก็ต้องตื่นรู้ว่าที่คนบนโลกเป็นอย่างนี้ เพราะคนจิตใจค่อนข้างปั่นป่วน มีความคิดที่ถ้าเรียกทางจิตวิทยาเรียกว่าทางการแพทย์เรียกว่าจิตเวชนะ หรือบางทีก็วิที่เรา EP ก่อนบอกว่าวิกลจริตแปรปรวน ก็หมายความว่าคนนั้นจิตใจเสื่อมทราม จิตใจที่ คิดเห็นแก่ตัวเองแล้วก็คิดถึงแต่อัตตาตอนที่ เบียดเบียนผู้อื่นแล้วทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อน แล้วก็ ให้คนจิตใจที่แบบว่า มีความอัตตาอีโก้ตัวตนของเขาแล้วมันทำให้คน ทุกคนบนโลกเนี่ยมันแข่งขันดิ้นรน ด้วยความรุ่มร้อนเป็นไฟ ก็ลองสังเกตได้เลยว่า ผู้คนบนโลกตอนเนี้ย ใจเราร้อนเป็นไฟเปล่าปีม้าไฟเนี่ย คือมันเกี่ยวกับพลังงานมวลลมด้วยแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับใจที่เราต้องรักษาใจให้สงบสุข ด้วยตัวเองด้วย เราจะพึ่งพาไปจากเราจะไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโทษพลังจักรวาลโทษ พลังจิตสมุนเราไม่ได้ เราก็ต้องมองโดยรวมมองว่าเราก็ต้องรักษาใจสงบสุข แล้วก็รักษาฐานบุญบารมีของเราให้อยู่ในสงบสุข เพื่อเราทำดีต่อไปได้ไม่เกินขอบเขตแล้วก็ไม่เกินกำลังทรัพย์ไม่เกินกำลังใจไม่เกินกำลังจิตวิญญาณของเรา เพราะว่าโลกตอนนี้มันก็น่ากลัวแต่ว่าถ้าเราบอกว่า เราเข้าใจว่าโลกใบนี้มันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้เลย แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยนะคุณนะก็ชอบช่วยเหลือคน นะ ไม่ละทิ้งการเรียนการศึกษาเนี่ยตั้งใจจะไปเรียนกฎหมายเหมือนกัน ตั้งใจจะเรียนอะไรที่เราชอบ ไม่ว่าคำสวยคำงาม นะ ตั้งใจที่จะศึกษาว่างๆเราเรียนธรรมะบรรลุแล้ว เราเข้าใจหลักอนัตตาหลักสุญญตาหลักคำไม่มีตัวไม่ตน คือยึดถือนะครับเพราะว่า ในคำเป็นผู้รู้โดยไม่ผู้รู้ตัวรู้เข้าถึงตัวรู้โดยไม่ยึดติดในตัวรู้เข้าใจแจ้งในธรรมอย่างนี้ มันก็เหมือนเป็นลบองค์ศูนย์ใน center ของจิตใจเรา ตอนนี้มันทำให้จิตใจเรา ตั้งมั่นอยู่ที่คุณธรรมดีงามเต็มไปด้วยความรักและเมตตา เพราะว่า ถ้าเรารวมส่วนได้จิตใจที่ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม จิตใจเรามันไม่ใช่แค่ดึงดูดสิ่งดีเราไม่ต้องการ attraction ในการดึงดูดตรงนั้น แต่เรารวม center ในการให้พระแม่ธรณีใกล้อาหรือผู้คนบนโลกได้ ด้วยอะไรหลายอย่างนะคือผู้คนเนี่ย ด้วยการเห็นกงจักรเป็นดอกบัวก็อย่างบอกว่า เห็นคนดี มันน่าแบบบางทีก็ ไม่น่าสรรเสริญบางทีเป็นของเชยเป็นของอะไรเงี้ย มันกลายเป็นอย่างนั้นไม่ใช่คนนั้นอะไม่อยากยกย่องแต่ว่าคือคนดีหรอกก็แน่นอนคือคนดีแต่เพียงว่าทุกคนอะจะไม่นับถือ ในเส้นทางจิตวิญญาณธรรมะแบบ คุณโนนะแบบว่า จะเป็นแบบตัวอย่างไอดอลจิตวิญญาณที่ รักษาศีลถือพรหมจรรย์ไม่มีเพศสัมพันธ์กับใครทุกคนจะ จะนึกถึงคุณนะแค่หน้าตาความสวยน่ารักก็ได้ แต่ว่าหรือนึกถึงความเซ็กซี่ นึกถึง อยากมีแฟน อยากเป็นคนนะอะไรสมมตินะก็อยากครอบครอง ทีนี้ เรารู้ตัวกันว่า ต้องรู้ตัวกันว่าเพราะว่า ทุกคนบนโลกเนี่ย คือแค่ผิวเผินเลยฉาบฉวย คือสัมผัสเนี่ยไม่ละเอียดอ่อน ไม่ทุกเจนเลยนะ ทุกเจเนอเรชันจริงๆ คือทุกคนนะตอนเนี้ยมันอยู่ในตกอยู่ภายใต้ของกิเลสครอบงำ หรือพลังงานมวลรวม หรือทุนะขอพูดลึกบางทีคนอาจจะไม่เข้าใจแล้วเขาไม่ถึง มันเป็นเรื่องของยุคสมัย เป็นเรื่องของพลังมวลรวม เป็นเรื่องของ จิตใจที่เสื่อมโทรมของยุคสมัยแต่ละคน มายุคเนี่ยทุกคนจะได้อิทธิพลจากสื่อกระแสหลัก ทำให้เราเป็นคนรุนแรงก้าวร้าว พลังงานเราจะปะทุความแรงคุณนะก็มีนะ ที่รู้สึกมีดีมันก็รุนแรง มันอยากจะก้าวร้าว มันอยากจะตัดสิน มันอยากจะพิพากษา มันเป็นความรู้สึกที่พลังงานมวลรวมด้วย แน่นอนมันใช่ แต่ว่าเราก็ไม่โทษ เพราะว่า เราก็ต้องแบบว่า ต้องใช้ชีวิตแบบรักษาสักความสงบสุขให้นะใบบันตรงนี้ด้วย เพื่อที่ว่า จิตใจเราจะอยู่ใบบัน โดยไม่ คำนึงของการพิพากษาใคร ไม่คำนึงถึงการแบ่งแยกใคร คือคนที่มีบุญฟังคลิปนี้เนี่ย มันจะเกิดคำว่าธรรมะเนี่ย ธรรมชาติ แล้วมันจะเกิดเห็นความจริงตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่า ทุกคนบนโลกเนี่ยมันสวยงามและงดงาม มันจะเกิดการตื่นรู้ที่จิตใจและจิตวิญญาณของเรา เวลาที่เรากลับมาหาตัวเองมันจะง่ายมากที่เราจะเชื่อมต่อจิตแท้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่น่าเสียดายคนนะว่า อันนั้นเนื่องจากส่งจิตออกนอกหรือว่าเข้าไปดูคนนั้นคนนี้ส่องคนนั้นคนนี้ จิตมันก็เลยไม่หลวมศูนย์ที่จิตใจหรือจิต center ฐานกลางบารมีของเราฐานจิตใจเราเอง เพราะ ถ้าหากเป็นอย่างนี้มันก็ทำให้จิตใจแต่ละคน วุ่นวาย กระวนกระวายรุนแรงก้าวร้าว มันเป็นจิตใจที่เร่งรีบเป็นจิตใจที่ฉับฉวยจิตใจที่ผีผาม ที่ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือต้องการ รวบรัด อะไรแบบนี้รวดเร็วต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ อาจจะเพราะว่าทุกคนไม่เคย ฝึกฝนธรรมะมาก่อนหรือการปฏิบัติธรรมที่ดีงดงามก่อนที่จะ เป็นคนที่งดงามได้แต่หากเราฝึกจิตนะคะศึกษาอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองไม่ว่าอ่านหนังสือธรรมะจิตวิญญาณหนังสือความรักความเมตตาหนังสือ ที่เสริมจิตใจพฤติกรรมเรา แล้วก็บุคลิกภาพของเราได้ด้วย มันทำให้เราเป็นมนุษย์ที่ perfect ได้ ทั้งสวยหล่อหน้าตาดีได้ อันนี้คุณหนูพูดถึงรูปลักษณ์ด้วย แต่ก็ไม่ได้ให้ยึดติดรูปลักษณ์มากหรอก แต่ว่าให้อยู่แบบว่า ให้เราชอบเพราะรัก เพราะตามที่เราเป็นอยากทำ เราอาจจะใส่กรรมก็ได้ ไปเสริมความสวยน่ารักก็ได้ คุณหนูรักสนับสนุน ที่เพิ่มเติมคือมันเป็นเรื่องของจิตใจ มันเป็นเรื่องของสภาวะจิตสภาวะธรรม state of being ของเรา ถ้าเราเพิ่มเติมในความหมายว่า เราสามารถที่จะรักเมตตาผู้อื่นและตนเองได้ แล้วก็สามารถนิ่งเงียบสงบในสมัยนี้ได้ ดังนั้นคนที่เงียบสงบจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาสูง เพราะว่าคนที่เงียบสงบจริงๆคือเป็นคนที่ไม่ตามกระแสโลกภายนอก ไม่ตามกระแสโลกภายนอกจริงๆ เพราะว่ามันก็เหมือนใช้ชีวิตกับตัวเอง แต่ว่าก็ใช้ชีวิตกับสังคมได้ ไม่ได้หมายว่าไม่ต้องเป็นแบบอยู่คนเดียว โดดเดี่ยว เหมือนหมาป่าคนเดียว เราก็สามารถ คอนเน็กกับผู้อื่นได้เช่นกัน แต่ว่าในขณะเดียวกัน เราต้องรู้กันว่าในชีวิตของทุกคนแล้วเนี่ย เพราะว่าแต่ละคนมันอยู่ในกระแสของกิเลส กระแสหยาบๆ กระแสพลังงานที่ลบ กระแสตัดสิน กระแสพลังงานที่วุ่นวาย ถ้าเราวันนี้เรากลับตัวกลับใจแล้วก็เราเห็นความจริงหรือเปล่าว่าขอบคุณนะครับ เราเห็นความจริงหรือเปล่าว่าความรักความเมตตาความดีงามความจริงใจซื่อสัตย์ยุติธรรมที่มีทั้งหมดในตัวเราวันนี้ เราจะทำไงให้โลกใบนี้สวยงามและงดงามที่สุด วันนี้ท่านอาจต้องถามตัวเองว่า เราจะใช้ชีวิตกับกอกหรือใช้ชีวิตไปตามกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมนี่เราเป็นผู้เป็นลูกจ้างกฎแห่งกรรม แล้วรู้ว่าทำอะไรไว้ได้ทำอะไรไว้ต้องได้สิ่งนั้น เราก็เลยรู้สึกว่า เข้าใจในเรื่องสัจธรรมตรงนี้ ถ้าเราใช้ชีวิตกับกอกเห็นกงจักรเป็นดอกบัว คุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงสัตย์ซื่อในตัวเองและต่อผู้อื่น คุณจะเป็นคนยังไง ถ้าคุณเห็นคนดีเป็นคนเลว เห็นคนเลวเป็นคนชั่ว เอ้ยขอโทษ เห็นคนดีเป็นคนเลว เห็นคนเลวเป็นคนดี คุณจะอยู่บนโลกนี้ท่ามกลางยังไง อันนี้คุณนะขอยืนยัน confirm ความเชื่อที่ว่า สวรรค์นรกมีจริง บุญบาปและกฎแห่งกรรมมีจริง คุณหนูนะ จุดยืนตรงนี้ชัดเจน คุณหนูเคยผ่านประสบการณ์ทั้งสวรรค์นรก แล้วก็กฎแห่งกรรมได้ผลแห่งกรรมของตัวเองแล้ว แต่วันนี้คนที่มีบุญที่มาฟังคลิปเนี่ย เราต้องรู้ตัวก่อนว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดในวันนี้ จะได้ผลอะไร ผลข้างอนาคตข้างหน้าเร็วนี้ หรือชาติภพหน้า หรืออีก10 ปีข้างหน้า ถ้าเราตอนนี้อยู่ในส่วนรวมจิตใจ ส่วนรวมจิตใจที่มีความรักเมตตา ส่วนรวมที่เป็น center ที่เป็นดินแดนแห่งความสงบสุข ให้เราอยู่ตรงนี้ว่า เราอยู่เพื่ออะไร ถ้าเรารู้ส่วนจิตใจได้ เราตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมดีงาม แล้วก็อยู่ในจุดที่ รักษาสภาวะความสงบสุขใจเรา สภาวะจิตของเราให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมดีงาม มันจะไม่มีอะไรทำอันตรายเราได้เลย เพราะจิตที่สงบมันพบแต่ความดีงามพบแต่ความสุขกายสุขใจ และอีกอย่างคือการที่เรา ศึกษาหนังสือเพิ่มเติมพัฒนาเรียนรู้พัฒนาความสวยความงามรักความยุติธรรม รักความซื่อสัตย์ รักความอ่อนโยนหวานพัฒนาตัวเองด้วยที่สุด แหละคือสิ่งสำคัญของพวกเราที่จะพัฒนาไปสู่ตัวตนติ เพราะว่า แน่นอนว่าการเข้าสู่อนัตตาหรือความไร้ตัวตนหรือสุญญตานั้น อาจจะยังไม่เพียงพอในความหมายว่า จากการปล่อยปละละเลยไม่ได้แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตสมดุลทั้งโลกและทางธรรมจากจิตวิญญาณ คนที่สามารถเผชิญการแก้ไขปัญหาได้ ในท่ามกลางว่าเราเวลาเจอปัญหาวิกฤตมันจะใช้ mindset รูปแบบใด ได้นั่นแหละคุณคือคนที่ เป็นจิตแห่งพระเจ้าน้อยหรือเป็นจิตพุทธะก็ได้ทางพุทธ คุณรู้สามารถที่จะรู้ว่า คุณสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งที่คุณ เผชิญทางออกได้ด้วยตัวเอง เพราะคุณรู้ว่า คุณเป็นจิตแห่ง มนุษย์ มงคลมนุษย์ธรรม มนุษย์ที่มีค่าตา เวลาที่เข้าถึงจุดเนี้ยคุณเป็นยิ่งกว่า ชนชั้นสูงด้วยยิ่งกว่าอีลิท คุณคือมนุษย์ที่ยิ่งกว่าเจนเทิลแมนด้วย คุณยิ่งกว่า lady woman ด้วยคุณยิ่งเป็นว่าเป็นกุลสตรีหรือสุภาพบุรุษอีก แต่คุณคือคนที่ เป็นจิต วิญญาณหรือ พุทธะในความหมายที่ว่า โพธิสัตว์ หรือว่าโพธิสัตว์ก็ได้เป็นจิตที่ เสียสละ ความรักอันไร้เงื่อนไข ที่แม้ทั้งเสียสละสิ่งที่ คุณ ก็ไม่ได้สิ่งต้องการ มันงดงาม คุณไม่ได้ชอบชีวิตที่ความสะดวกสบายหรือต้องใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้นแต่คุณยังสามารถที่จะมีชีวิต ให้กับผู้คนอีกหลายดวงจิตวิญญาณให้ตื่นรู้อีก เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นประโยชน์ นะเข้าใจไหม และอีกอย่างคือคุณหนูนะเนี่ยก็บอกตรงว่าคุณนะไม่ได้มาอยู่สายจิตวิญญาณจ๋าๆหรอก ไม่อยู่มาสอนธรรมะเป็นผู้นำจิตวิญญาณเหมือนอาจารย์ได้พ่ออีกแล้ว แต่คุณนะมาสาย อาจจะเดินทางในเรื่องวิชาการกฎหมาย หรือเรียนนิติศาสตร์ในอนาคตข้างหน้าคุณนะต้องเรียนจบหรือว่าเรียนสายปูนเรียนสายเกาหลีใต้อีกเยอะ ต้องไป แปลหนังสือตัวเอง พิมพ์ ให้ประเทศญี่ปุ่นประเทศเกิดได้ เพื่อเผยแพร่ธรรมะให้อีกหลายคน ให้ชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีใต้ที่ประเทศคุณหนูน่ารัก อีกมากมาย ถ้าเราวันนี้ มีเป้าหมายอะไรที่ต้องทำให้กับผู้คนอีกมากมาย ช่วยกันส่งแสงต่อไป เราอย่าลืมนะว่า ผู้มีบุญบารมี อาจจะไม่มีเงินเลย แต่มีอย่างเดียวดวงใจ คือความรักความเมตตา ถ้าวันนี้คุณอดอยากแค้นแค้น ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาครอบครัว ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาสุขภาพ แต่คุณ หัวใจคุณ ถืออย่างเดียวคือ ความรักความเมตตา คุณคือมนุษย์ไม่ธรรมดา ในท่ามกลางวิกฤตแบบนี้ ถ้าคุณยึดถืออย่างนี้ได้ คุณจะกลัวสิ่งใดล่ะ เพราะคุณคือมนุษย์มงคล มนุษย์แห่งความรักตา มนุษย์จิตวิญญาณที่สูงส่ง มนุษย์ที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง เวลาคุณเข้าถึงจุดนี้ คุณไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลย เพราะคุณ งดงามที่สุด คุณเป็นมนุษย์ ที่สามารถเข้าถึงจิตพุทธะและพระเจ้าในตัวเองได้ คุณเป็นแสงสว่างที่ ประภาคารแสงสว่างที่เหมือนประคารตึกแล้วก็มีแสงสว่างหลายรอบแสงสว่างยิงแสงไป ให้ฉายแสงสว่างในทิศทางที่ต้องการ ประภาคารนะคะรู้จักไหมคะ ถ้าเราวันนี้ ต้องการที่จะ ตื่นรู้ต้องการค้นพบแสงสว่าง ค้นพบจิตวิญญาณ ค้นพบขาตา ค้นพบการ life purpose หรือ soul mission ตัวเอง บางคนนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่มีภารกิจวิญญาณ คือมีเงินมีทอง มีชื่อเสียงมียศ แต่ว่างเปล่าแต่ไม่สามารถค้นพบ soul mission ได้ ว่าเป็นน่าเสียดายมาก คุณนะค้นพบ soul mission แล้ว ถึงแม้เงินไม่มากนะ แต่มีความสุขในการช่วยคน แต่คนเรารู้ว่า เงินมาช่วยเราเพราะเราทำสิ่งนี้ผู้คนมันเลยย้อนกลับมาจริงๆแล้วคุณนะมั่นใจว่าแสงสว่างของพวกเราทุกคนที่มาฟังตรงนี้ สามารถเปล่งประกายให้ผู้คนอีกมากมาย เราไม่ได้อยู่เฉย เราไม่ได้นั่งนอนกิน เราไม่ได้อยู่ไปวันๆใช้ชีวิตที่สนุกทางโลกโลกียะอย่างเดียว แต่เราคือแสงสว่างที่ อยากเปิดทางให้ผู้คน ได้เฉิดฉายอีกหลายดวงจิตวิญญาณ และตื่นรู้ว่าฉันนั่นแหละ ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าไม่ต้องเป็นผู้มีชื่อเสียงอยู่ในวงการที่ ในกระแสข่าวดราม่าเลย แต่เป็นผู้ที่ กอบกู้ ในความเป็นตัวเอง และช่วยเหลือใครสักคนในมุมกลุ่มเล็กๆของเรา ในกลุ่มของเธอ ที่สามารถทำให้โลกใบนี้สวยงามได้ โลกใบนี้อาจจะไม่น่าอยู่สำหรับใครหลายคน แต่ถ้าเราเป็นคนที่งดงามแล้วก็ทุกอย่างก็จะงดงามแน่นอน เพราะเราจิตใจเรามันฝักใฝ่ด้วยคุณธรรม และศีลธรรมจริยธรรมของเรา เพราะเรามีความเป็นคุณธรรมดีงาม มีความมั่นใจ มีความรักเมตตา มีจิตใจที่งดงามอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยว่าเราจะประสบพบสิ่งใด ถ้าเราจิตใจหัวใจตั้งมั่นด้วยคาตา แม้ยุควิกฤตมันจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นคนดีเป็นคนเลว เห็นคนเลวเป็นคนดี สังคมกำลังยกย่องสรรเสริญอะไรอยู่ เราเกิดตั้งคำถามไหม ทำไมผู้ชายหลายคนทำไมเป็นอย่างนั้น ในยุคนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วควรป้องกันยังไง แก้ไขปัญหายังไง ในฐานะตัวเล็กลองพิจารณาความจริงนี้ดูนะ บางทีเราจะพบคำตอบว่าทางออกมันเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะคะ EP 19 ค่อยๆพิจารณาเติบโตไปเรื่อย แล้วคุณพบว่าชีวิตนั้นสวยงาม งดงาม แต่เพียงว่าต้องมองโลกตามเป็นจริง และใช้ชีวิตที่ดีสุดแต่ละวัน เห็นสัจธรรมความจริง แก้ไขปัญหาความทุกข์ด้วยอริยสัจสี่ก็ได้ หรือตามพระพุทธเจ้า หรือบางคนนับถือศาสนาคริสต์ก็พระเยซูความรัก รับใช้พระเจ้าด้วยความรัก ก็ได้เหมือนกัน ถ้าวันนี้คุณพบว่าสิ่งที่สวยงามที่สุดมันไม่ใช่อะไรเลย มันแค่กลับมาอยู่กับจิตใจตัวเอง กลับมาทบทวนตัวเอง กลับมาสงบสุขตรงนี้ ที่เหลือทุกอย่างมันก็จะง่ายสุด คุณลาเขาฝากเอาไว้นะครับ วันนี้ EP 19 ก็จบแล้วค่ะ คุณลาขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณค่ะ